นี่นี่ฮะ แล้วสุดท้ายเรื่องนี้ทำไมถามว่าทำไมมันถูกยกขึ้นมาคุณผู้ชมฮะมันดันมีคนเนี่ยเอาไปเทียบ
ความเก่งของกูนะกูใช้หลอด
คนเอาไปเทียบกับทางด้านของเสี่ยสมพงษ์คนเจอศพน้องคุณผู้ชมฮะพงษ์หน่อยคือเสี่ยเองเนี่ยเขาบอกเฮ้ยผมไม่อยากไปโต้แย้งด้วยแล้วแกก็บอกเอาจริงคือแกบอกแกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยแต่วันนี้มันเหมือนถูกจับโยง
คุณสมพงษ์ อืม ค่ะ
ล่าสุดเราก็เลยเอาเสียงเสี่ยสมพงษ์เนี่ยที่เราพอจะมีเนี่ยนะฮะตอนคุยกับพี่เต้พระรามเจ็ดเอาไปเทียบกับเสียงในคลิปเอาเพื่อนมานี่สิโดยวันนี้เนี่ยนะฮะเราให้ทางด้านของคุณจินดาวิริยะแสงจันทร์หรือคุณจินเดอะไวท์คลายปริศนาเรื่องนี้ว่า
จินเหรอ
ไอ้เสียงว่าเอาเพื่อนมาเนี่ยมันใช่ของเสี่ยสมพงษ์หรือเปล่าตามที่ตอนนี้ไปโยงกันมั่วไปหมดเนี่ยนะ
ไม่ได้
ง่ายๆเลยสรุปก็คือเสียงผู้ชายนั่นแหละแต่ฟันธงไม่ได้ดังนั้นใครอย่าไปโยงนะฮะว่าเฮ้ยมันใช่
เออ
อ่ะพูดกันเสียเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องเหมือนกันนะฮะอยู่ๆกลายว่าถูกโยงเรื่องนี้แต่ประเด็นคือมันคือเสียงผู้ชายนั่นแหละระหว่างสองเสียงนี้
ใช่ค่ะ อืม
คล้ายไหมคล้ายแต่ผมก็ไม่สามารถฟันธงหรือพูดได้เลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าใช่พี่เขาเลยไหมคิดว่า คิดว่า คิดว่าผมตัวผมเองอะฟันธงไม่ได้หรอกครับเพราะว่า <laughs> แต่แต่ก็คล้ายแหละอ่านะครับผมแต่ก็ไม่ฟันธงว่าว่าใช่ไหมหรือไม่ไม่ใช่หรืออะไรไงของ อ่า เรียกว่า เสียงผู้ใหญ่ นะครับผม
เพราะฉะนั้นประมาณนี้นะฮะส่วนทางด้านทนายเดชา
อันดับแรกถ้าเราจะพิสูจน์ความจริงต้องต้องออกมาก่อนว่าเสียงใครก่อน มีใครออกมาไหม ถ้าไม่มีก็จบนะก็แสดงว่าเป็นตลกสามช่าแค่นั้นเอง มันไม่มีหรอกเอากันเสียงคนนั้นคนนี้มาเปิดน่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงน่ะแล้วยิ่งถ้าคุณเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยคุณต้องเอาคนเจ้าของเสียงมาแล้วก็ไปพบ ดี เอส ไอ ไปพบอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมีปุ๊บเนี่ยเสียงใครอะไรต่างๆเนี่ยก็เอามา
ดำเนินคดีกับดารานักร้องก็คือพวกที่ชอบร้องคนหนึ่งแล้วผมก็เซ็นฟ้องคุณอัจฉริยะไปเรียบร้อยแล้วด้วย
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าอาจจะมีบางคนหนึ่งอีก ทำไมฟ้องเยอะจังเลยคดีนี้
ตามคิวนะคะ
นี่ล่าสุดนะท่านเห็นทนายเกิดผลโพสต์เอาไว้จากคดีเรื่องน้องแตงโมตอนนี้กลายเป็นเรื่องฟ้องกันระนูระนังกันไปหมดแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
และทนายเดชาก็ยืนยันว่ากำลังเตรียมจะฟ้องจริงโดยเฉพาะเรื่องที่ถูกโยงกันมั่วซั่วไปหมด
มันเป็นเสียงใคร